อิ้งค์ วรันธรจะพาทุกคนไป move on กับซิงเกิลใหม่ คนใหม่เขาดูแลอยู่ โดยได้แทนลิตามาเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจอย่างเช่นเคยค่ะ โดยเพลงนี้เริ่มต้นจากการที่อิงไปย้อนฟังเพลงจากอัลบั้มที่ผ่านมาของเธอ ที่มักจะพูดถึงการ move on เป็นวงกลม ความรู้สึกที่เหมือนจะลืม แต่ก็ไม่ลืม หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม แต่พอเวลาผ่านไปสุดท้ายถึงจะยังรักจะยังรู้สึกอยู่มากแค่ไหน เราก็ต้องปล่อยมือไปค่ะ และที่สำคัญที่สุดในฐานะคนเก่าอย่างเรา ก็ควรเข้าใจว่าต้องปล่อยให้คนใหม่ของเขาดูแลได้แล้ว นอกจากจะได้แทนลิปตามาเป็นโปรดิวเซอร์ให้แล้วยังได้เขา Follow Follow มาช่วยเขียนเนื้อร้องให้อีกด้วย หลังจากที่เคยร่วมงานกันมาแล้ว และเรียบเรียงเพลงโดยมิกเพชรภูมิมีกีตาร์จากวง I Hate Monday ที่มาช่วยเรียบเรียงตัวเพลงให้มีกลิ่นอายของความเป็นเพลงร็อกมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยมิวสิกวิดีโอเพลงคนใหม่เขาดูแลอยู่นำเรื่องราวในบทเพลงมาตีความหมายอย่างลึกซึ้ง ซึ่งถูกสร้างสรรค์โดยกิมธนารามเปรมบุญผู้กำกับที่เคยร่วมงานกับอิงในเพลงเจอแต่คนใจร้ายของลิปตาที่อิงไป featuring ด้วยเมื่อ สอง ปีก่อน และล่าสุดเพลงคนใหม่เขาดูแลอยู่ค่ะ